สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ พบพ้อกันในคลิปหวยรายวันเด็ดๆอีกแล้วน้ำชมผู้ใดเข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะ บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางช่องได้นำเสนอนะคะ ในคลิปนี้จะมีสูตร ฮานอยนะคะ ฮานอยรวยรายวันของ แม่ริมโขงและกะของเซียนวาปีปทุมงวดวันอังคาร ที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคุณผู้ชม จะมาให้เบิ่งเมื่อวานนี้ก่อนนะคะเมื่อวานนี้ สูตรแม่ริมโขงปังรัวๆคือเก่าน้ำชมบ่เฮ็ดให้แฟนช่อง ผิดหวังนะคะ แต่ก็รั่วเทิงน้อยปกติแล้วก็เทิงห้าน้อย วี ไอ พี น้ำชม น้อยปกติเลขที่ออกคือสองเก้าตัวนี้นะคะคุณผู้ชม เป็นเลข พิเศษที่มักหลายนะคะมาตรงๆน้ำชมปังอีหลีนะคะ แล้วก็พอมาหอดห้าน้อย วี ไอ พี น้ำชม เลขที่ออกคือสองสี่สี่สองตัวนี้นะคะ เข้าตัวเน้นจังๆเทิงสองน้อยเลยน้ำชม ปังรัวๆนะคะ รับทรัพย์กันไปนอๆแล้วน้ำชมมื้อนี้ สูตรแม่ริมโขงได้คัดชุดเต็มออกมา ให้พิจารณาอีกคือเก่าน้ำชมในงวดนี้เป็นงวด วันอังคารที่สิบหกเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ตรงกับหวยรัฐบาลไทยออกน้ำชมมื้อนี้ สูตรแม่ริมโขงจัดชุดเต็มออกมาให้พิจารณาคือเก่าน้ำชมสูตรห้าน้อยมัดร่วมเล่นได้ตั้งแต่น้อยเฉพาะกิจไปจนฮอดน้อย วี ไอ พี เลยน้ำชมมื้อนี้เลขวิ่งเลขแล่นมีเจ็ดกับสาม จับคู่ให้ชุดเต็มมีสิบชุดสิบหางคือเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามเจ็ดหก เจ็ดห้า สามสี่ สามหก สามห้า สามเก้านะคะแล้วก็ เลข พิเศษคือศูนย์สามกับศูนย์หนึ่งน้ำชมเน้นให้หาชุดหาหางคือเก่าคือเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า สามสี่แล้วก็สามห้าเน้นๆนะคะผู้ชม เลขสามโตคัดให้สามชุดสามหางคือเก้าศูนย์หนึ่ง ห้าเจ็ดสามแล้วก็ห้าสามสี่นะคะฟัน เน้นหลายกว่าหมู่ชุดเดียวหางเดียวคือเก้าศูนย์หนึ่งนะคะนี่คือชุดเต็มห้าน้อยมัดร่วมสูตรแม่ริมโขงงวดวันอังคารที่สิบหกเมษายนนะคะมักชอบสูตรแม่ริมโขงแคปหน้าจอไว้พิจารณาได้เลยเด้อค่ะเด้อในคลิปนี้นะคะจะมีสูตรของเซียนวาปีให้พิจารณาคือเก่าท่านผู้ชมเมื่อวานนี้สูตรพอเฮา ปัง จังๆคือเก่าท่านผู้ชมสูตรของเซียนวาปีเมื่อวานนี้ เป็นงวดวันจันทร์ที่สิบห้านะคะชมเมื่อวานนี้ที่พอเฮาเน้นให้นะคะ คือหาศูนย์แล้วก็เลขจับคู่นะคะ เพิ่นจัดคู่ให้ชุดเดียวหางเดียวเน้นๆน้ำชมเลขสามตัวคือสองห้าศูนย์นะคะพอเฮาบอกว่าหลักร้อยมีสองกับห้าถ้าเอาหามาใส่น้ำชม แตกสามตัวตรงๆเนาะคะสำหรับห้าน้อยพิเศษของพอเฮาเมื่อวานนี้น้ำชม ผู้ใดได้โชคได้มันเมื่อวานนี้ยินดีนำหลายๆนะคะเทิงสูตรแม่ริมโขงแล้วก็สูตรเซียนวาปีปทุมน้ำชมปังเทิงสองสูตรเลยนะคะ งวดนี้สูตรเซียนวาปีปทุม จะจัดออกมาให้พิจารณา ชุดเต็มแล้วก็เน้นให้ จังๆคือเก่าน้ำชม จะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดซีเฟนช่องเฮาพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อแนวทางก็คือแนวทางนะคะมักชอบก็จังจัดน้ำชมไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของพอเฮาให้พอเฮา confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ
เออว่าดีไหมล่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อเป็นไงพ่อ
ยังว่าเสียบแบตไว้นี่ยังว่า
โอเค
คันบ่เสียบมันอืมคันบ่เสียบมันนั่นเบิ่งบ่ได้ยังว่าสิเอาไปเขาเฮ็ดให้อยู่
เอ่อ ต้องได้นั่งเฝ้าเนาะพ่อเนาะเอาโอ้มือเป็นไงพ่อมื้อนี้ตรงกับหวยรัฐบาลไทยออกฟันดีบ่ล่ะ
ก็ว่ามันซื้อบ่ได้ลูกอยู่นี่ มันอันหลายคักโพดศูนย์ห้าก็บ่ได้ สิบห้าก็บ่ได้สามเจ็ดก็บ่ได้
อืม แม่นแม่น มื้อสุดท้ายแล้วอ่านหลายคักเนาะพ่อเนาะเอาบ่เป็นหยังนะคะ
โอ้ยอันหลายคักอยู่นี่เป็นหอดห้าสิบกว่าตัวผมว่านี่แม่
<laughs> รุ่นเลขรายวันก็ได้เนาะพ่อเนาะโอ้เมื่อวานนี้ห้าน้อยพอเฮาคักอีหลีเนาะพ่อเมื่อวานนี่แหม
อืม
โอ้ยพอเฮาจัดไอ้ชุดสามตัวให้เป็นติดน่าเสียดายคักเนาะพ่อถ้าแม่นเอาเลขหาใส่นี่แตกสามตัวเลยเนาะพ่อโอ้
เออ ก็ยังว่าพอพอก็ยังบอกอยู่วิ่งสองกับห้าพอจับให้เท่าเก้าแปด้
ย <laughs> ค่ะ โอ
คันบ่มักสองเก้าห้าใส่เด้อพ่อก็บอกอยู่พ่อก็จับให้สองห้าศูนย์แม่
<laughs> โอ้ยก็จังว่าอีพ่อเฮาป๊าดจะก็เลยว่าแสดงว่าเลขห้าศูนย์เพิ่นมักคักเพิ่นจัดใส่เลขสองพ่อเลขออกแล้วแล้วเนาะพ่อน้อยพิเศษเนาะเต็มเต็มเลยเนาะพ่อห้าศูนย์เนาะเอ้าผู้ใดได้โชคได้มาเนาะค่ะถ้าผู้ใดโชคดีได้เอาหลักร้อยไปใส่เนาะพ่อก็คงจะแตกสามตัวจังๆเนาะค่ะสำหรับเลขเซียนวาปีปทุมเฮาท่านผู้ชม
เออ
มื้อนี้ก็เลขน้อยบ่ค่อยอ่านเนาะพ่อเลขรายวันเนาะอ่าถ้าผู้ใดมักเที่ยวมักเรียนต่างประเทศนะคะพิจารณาเอารอมชมเอา
เออ
งวดนี้ตามสูตรห้าน้อยมัดรวมนะคะงวดวันที่สิบหกนะพ่อตรงกับหวยใหญ่ออกนะคะ
อืม
วันนี้ได้ตัวไหนมั้งคะพ่อฮานอยเรา
เออ งวดนี้วิ่งเก้ากับศูนย์แล้วล่ะ
งวดนี้วิ่ง เก้ากับศูนย์ค่ะพ่อ
เออ แบบนี้มีอยู่ เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าห้า
เก้าหนึ่ง เก้าสามแล้วก็ เก้าห้าค่ะพ่อ
เออแล้วก็เก้าแปด
เก้าแปดค่ะพ่อ
เออบัดนี้ก็ แปดสามแปดสี่แปดหก
แปดสาม แปดสี่แล้วก็แปดหกค่ะพ่อ
เออบัดนี้ก็ศูนย์หนึ่งศูนย์แปด
ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปดค่ะพ่อ
เออศูนย์สี่
ศูนย์สี่ค่ะ
หกศูนย์เจ็ดศูนย์
หกศูนย์แล้วก็เจ็ดศูนย์ค่ะพ่อ อ้าว
เออนั่นละ
มื้อนี้หลักร้อยได้ตัวใดค่ะพ่อ
หลักร้อยได้ศูนย์กับห้า
หลักร้อยมีศูนย์กับห้านะคะ อ้าว
เออ
มื้อนี้ก็จัดชุดเต็มให้คือเก่าเนาะค่ะสำหรับเลขรายวันพ่อเฮาน้องชม เดี๋ยวทวนตัวเลขของพ่อเฮาไปพร้อมๆกันก่อนนะคะมื้อนี้เซียนวาปีปทุม จัดให้นะคะ ชุดเต็มมื้อนี้มีเก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าแปด แปดสาม แปดสี่ แปดหก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด ศูนย์สี่หกศูนย์แล้วก็เจ็ดศูนย์ถูกต้องนะพ่อ
เออ
ทีนี้เน้นให้แฟนช่องหน่อยค่ะพ่อในมือนี้ก็ได้
บัดนี้ตัวเน้นมันมีเก้าห้าเก้าแปด
เน้นไปที่เก้าห้าเก้าแปดค่ะพ่อ
เออบัดนี้ก็แปดสามแปดหก
แปดสามแล้วก็แปดหกค่ะพ่อ
ศูนย์หนึ่ง
แล้วก็ศูนย์หนึ่งค่ะ
แล้วก็เจ็ดศูนย์
แล้วก็เจ็ดศูนย์ค่ะพ่อ
เออ
โอเคงวดนี้พ่อเฮากับฟันให้ค่ะ
บัดนี้ จับจับใส่ตัวหนึ่งเด้อ
อ่าค่ะเลขสามตัวเนาะพ่อ
เออจับใส่ตัวหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์เด้อ
ตัว งวดนี้พ่อเราชอบห้า เจ็ด ศูนย์เนาะค่ะโอ้แสดงว่าเจ็ดศูนย์นี่มากหลายกว่าหมู่คือเก่าเนาะพ่อ
เออนั่นละ
อ่างวดนี้เลขหลักร้อยพ่อเฮากับพิจารณาเนาะพ่อมีแค่ศูนย์กับห้าถ้าผู้ใดมักกับพ่อเฮาจับมาใส่น้ำกันได้เลยเพื่อจะเป็นขึ้นมาว่าดีเนาะพ่อเนาะอ้าว
เออ
มื้อนี้ผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังได้เอาตัวเลขกับพ่อเฮาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงมันเลขรายวันน้องชมก็ขอให้แตกปังๆเขาจังๆคือเก่าเนาะค่ะถ้าผู้ใดได้โชคได้หมานก็โทรไปเล่นน้ำพ่อเฮาแน่เนาะพ่อเนาะ เพราะว่าตอนนี้โทรศัพท์พ่อเฮาห่างน้องชมกะขออวยพรให้แฟนช่องเฮา
แม่น เออห่างพอว่าเดี๋ยวไปเฮ็ดอยู่มื้อนี่คัน
<laughs>
คันโทรบ่ดีก็คือว่าพอไปสอบมาละมัน มันสิได้เสียบแต่แบตฟังอยู่จังซี่แหม
โอเค โอ้แมนแมนพ่อถ้ามันเป็นแห้งเฮาก็ต้องเปลี่ยนอันใหม่เนาะพ่อก็ขอให้
เออ
พ่อเฮาได้โชคใหญ่แล้วก็แฟนช่องได้โชคใหญ่เนาะพ่อสิได้มีเงินมีทองใส่กันทั่วถึงนะคะ เอ้า ขอบพระคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะเด้อที่แบ่งปันแนวทางค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
เออว่าดีล่ะ